เครื่องเศร้าหมองสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุปกิเลส เครื่องมัวหมองแห่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สี่อย่างนี้ ซึ่งเป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่สว่างไสวไพโรจน์ อุปกิเลสแห่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สี่อย่างคืออะไรบ้าง คือ เมฆหนึ่ง หมอกหนึ่ง ควันและผงครีหนึ่ง อสุรินราหูหนึ่ง นี่แล อุปกิเลสแห่งดวงจันทร์ดวงอาทิตย์สี่อย่าง ซึ่งเป็นเหตุให้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่สว่างไสวไพโรจน์ ภิกษุทั้งหลาย ฉันเดียวกันนั้นแล อุปกิเลสแห่งสมณพราหมณ์ทั้งหลายก็มีสี่ประการ ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ทั้งหลายไม่งามสง่าสุขใสรุ่งเรือง อุปกิเลสของสมณพราหมณ์สี่ประการคืออะไรบ้าง คือ มีอยู่สมณพราหมณ์บางเหล่าดื่มสุราเมรัย ไม่งดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย การดื่มสุราเมรัยนี้เป็นอุปกิเลสแห่งสมณพราหมณ์ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ไม่งามสง่าสุขใสรุ่งเรือง มีอยู่สมณพราหมณ์บางเหล่าเสพเมถุนธรรม ไม่งดเว้นจากเมถุนธรรม การเสพเมถุนธรรมนี้เป็นอุปกิเลสแห่งสมณพราหมณ์ข้อสอง ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ไม่งามสง่าสุขใสรุ่งเรือง มีอยู่สมณพราหมณ์บางเหล่ายินดีทองและเงิน ไม่งดเว้นจากการรับทองและเงิน มีความยินดีรับทองและเงินนี้ เป็นอุปกิเลสแห่งสมณพราหมณ์ข้อสาม ซึ่งเป็นเหตุให้ไม่งามสง่าสุขใสรุ่งเรือง มีอยู่สมณพราหมณ์บางเหล่าเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาอาชีวะ ไม่งดเว้นจากมิจฉาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตโดยมิจฉาอาชีวะนี้ เป็นอุปกิเลสแห่งสมณพราหมณ์ข้อสี่ ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ไม่งามสง่าสุขใสรุ่งเรือง ภิกษุทั้งหลาย นี่แลอุปกิเลสแห่งสมณพราหมณ์สี่ประการ ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์ไม่งามสง่าสุขใสรุ่งเรือง สมณพราหมณ์บางเหล่า ผู้มีราคะโทสะปกคลุมแล้ว เป็นคนอันอวิชชาปกปิดแล้ว เพลินยินดีในปิยรูป สิ่งที่รัก ดื่มสุราเมรัย บางเหล่าเสพเมถุน บางเหล่าโฉดเขลา ยินดีเงินและทอง บางเหล่าเลี้ยงชีพ โดยมิจฉาอาชีวะ บาปธรรมเหล่านั้น พระพุทธเจ้าผู้เผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ ตรัสว่าเป็นอุปกิเลส ซึ่งเป็นเหตุให้สมณพราหมณ์เหล่านั้น ปรากฏว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ มีราคี ไม่งามสง่าสุขใส สมณพราหมณ์เหล่านั้น อันความมืดคืออวิชชา ห่อหุ้มแล้ว ตกเป็นทาสตัณหา ถูกตัณหาจูงไป บำรุงเลี้ยงอัตภาพร้ายเข้าไว้ ต้องไปเกิดอีก อุปกิเลสสูตร พระไตรปิฎกและอรรถกถาฉบับชาวบ้าน เล่ม สามสิบห้า หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา ข้าพระพุทธเจ้า บัวบูชา channel